เจ้าของเรื่องในวันนี้เขาชื่อว่าคุณชาญครับคุณผู้ฟัง ณ ปัจจุบันนะ ตอนที่ผมได้คุยกับคุณชาญเขาอายุใกล้จะเลขห้าเข้าไปทุกทีแล้ว เพียงแต่เรื่องที่คุณชาญเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเกิดขึ้นเมื่อราวๆหกปีก่อน เมื่อหกปีก่อนลูกชายของคุณชาญอายุประมาณ ห้าหก ขวบได้มั้ง คือชีวิตช่วงนั้นเนี่ยมันกำลังดีเลยคุณผู้ฟัง เขาเพิ่งจะได้เลื่อนตำแหน่งเงินเดือนกับโบนัสปลายปีก็เพิ่มแบบจุกๆ คุณชาญกับแฟนเขาก็เลยเริ่มคิดกันว่าน่าจะถึงเวลาที่จะต้องซื้อบ้านเดี่ยวสักหลัง เพราะว่าบ้านที่อยู่ตอนนี้มันเป็นทาวน์โฮมครับ แล้วก็ชอบมีปัญหากับเพื่อนบ้านอยู่บ่อยๆ มันก็เลยทำให้บรรยากาศรอบบ้านมันไม่สงบเท่าที่ควร คุณชาญกับแฟนก็เลยเริ่มวางแผนหาบ้านใหม่กัน และพอตัวเขากับแฟนตัดสินใจจะหาบ้านใหม่ แน่นอนล่ะ การหาบ้านใหม่สักหลังมันก็ต้องเริ่มต้นด้วยการตระเวนดูด้วยสายตาตัวเอง ทั้งคู่เขาดูไปเรื่อยๆ ดูไปหลายโครงการมากๆ ทั้งบ้านมือหนึ่งบ้านมือสอง แต่ก็ยังไม่เจอหลังที่ถูกใจเลยสักที บางหลังเนี่ยทำเลดีครับ แต่ว่าราคาแพงเกินไป บางหลังก็ราคาน่ารัก แต่พอไปดูจริงๆแล้วมันก็มีอะไรบางอย่างที่จะต้องซ่อมเยอะเลย บางทีก็อยู่ในซอยลึกไปหน่อย แฟนคุณชาญก็เลยไม่ค่อยโอเค จนกระทั่งวันหนึ่ง ตัวคุณชาญเจ้าของเรื่องเขาได้ไปเจอกับเพื่อนเก่าชื่อว่าคุณยศ คุณยศเขาเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมเลยนะครับ โดยหลังจากที่จบม หก มาก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย แต่ไอตอนที่เจอกันเนี่ยจำหน้ากันได้นะครับ เพราะว่าต่างคนต่างคุ้นเคยกันดี พอมาเจอกันก็เลยมีโอกาสได้นั่งคุยกัน แล้วก็แลกเบอร์กันเอาไว้ รวมถึงติดตามกันเพิ่มเพื่อนกันในโซเชียลมีเดียด้วย โดยที่หลังจากนั้นคุณชาญเขาก็รู้ครับว่าคุณยศเขาทำอาชีพขายบ้านมือสอง เขาจะรับซื้อบ้านเก่ามารีโนเวทใหม่แล้วก็ขายต่อ คือดูมันเป็นงานที่ทำมานานแล้วด้วยนะ เพราะโปรไฟล์ของเขาขายบ้านมานานหลายปี และพอคุณยศเขารู้ว่าคุณชาญกับแฟนกำลังมองหาบ้านใหม่อยู่ คุณยศเขาก็เลยลองนำเสนอบ้านในมือที่เขามีอยู่ เผื่อคุณชาญกับแฟนจะสนใจ แล้วก็อาจจะมาอุดหนุนคุณยศอะไรทำนองนั้น คุณชาญเขาจำได้ครับว่าไอ้จุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นมาจากที่คุณยศส่งรูปบ้านมาให้ดู ห้าหก หลัง เป็นบ้านเดี่ยวบ้าง ทาวน์โฮมบ้าง แต่ทีนี้มันสะดุดตาอยู่หลังหนึ่ง มันเป็นบ้านธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละครับ ที่คุณชาญเห็นรูปครั้งแรกก็รู้สึกเฉยๆเหมือนกัน ไม่ได้ว้าวอะไร แต่แฟนคุณชาญเนี่ยสิ พอเห็นบ้านปุ๊บ ตัวเธอก็ตาเป็นประกายเลย แฟนคุณชาญเธอบอกว่าสวย ดูแล้วดูอบอุ่นดี แล้วก็เหมือนจะถูกใจมากๆด้วย คุณชาญในตอนนั้นเขาก็เลยไม่ได้ขัดอะไรแฟนครับ ติดต่อคุณยศไปว่าสนใจอยากจะเข้าไปดูบ้านหลังนี้สักหน่อย เดี๋ยวจะไปดูพร้อมกับแฟนเนี่ยแหละ แล้วก็อยากให้คุณยศพาไปดูด้วย ซึ่งบ้านหลังนี้จริงๆมันเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ไม่ได้อยู่ในโครงการหรือว่าติดบ้านหลังอื่นเลย เป็นบ้านที่ตั้งอยู่บ้านหลังสุดท้ายอยู่ในซอยเงียบๆ แล้วไอ้ซอยนั้นเนี่ยก็เงียบสงบมากๆ บรรยากาศรอบบ้านก็ดูส่วนตัวดี ไม่มีรถพลุกพล่าน เอาจริงๆนะคุณชาญเขาบอกผมว่าตอนนั้นเขาไม่รู้สึกอะไรเลยเขารู้สึกเฉยๆมาก แต่แฟนตัวเองเนี่ยสิเริ่มจะอินแล้วเธอบอกว่าเธอชอบที่มันเงียบดี ซึ่งในเย็นวันนั้นคุณชาญกับแฟนก็มานั่งคุยกันเพราะว่าคุณยศให้ราคามาเรียบร้อยหมดแล้วครับเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ และราคาเนี่ยมันก็โอเคมากๆเลยไม่ได้ถูกเวอร์จนดูน่าสงสัยแล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปจนเกินงบจนเวอร์อะไรแบบนั้น คือทุกอย่างมันดูลงตัวแล้วก็สมเหตุสมผลดีแล้วแฟนคุณชาญเนี่ยแหละเขาก็ออกแนวอยากได้ตั้งแต่เห็นรูปอยู่แล้วยิ่งพอไปดูของจริงยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ ซึ่งเหตุผลหลักๆอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือแฟนคุณชาญเนี่ยเขาทำงานอยู่บ้านครับเขาเป็นฟรีแลนซ์เธอก็เลยอยากได้บ้านที่มันเงียบๆมีความเป็นส่วนตัวหน่อย ยิ่งอยู่ท้ายซอยไม่มีพื้นที่รอบบ้านเป็นคนอื่นเลยนี่ยิ่งดีใหญ่ โดยที่คุณชาญเองก็ไม่ได้เป็นคนเรื่องมากอะไรครับถ้าแฟนชอบตัวเขาเองก็โอเค ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้จากคุณยศทันที บ้านหลังนี้อย่างที่บอกคือแฟนของคุณชาญจะเป็นคนอยู่บ้านเป็นหลักครับเพราะว่าเธอทำงานเป็นฟรีแลนซ์ส่วนคุณชาญเองก็จะออกไปทำงานด้านนอกตามปกติ โดยที่ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่บ้านแค่เพียงวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น เวลาหลังจากนั้นเนี่ยมันล่วงเลยผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งคุณผู้ฟังลูกชายของคุณชาญที่ตอนนั้นน้องเขาอายุ ห้าหก ขวบ น้องเขาดันเริ่มพูดถึงชื่อของคนแปลกๆคนที่ไม่เคยรู้จักและน้องเองก็ไม่น่าจะเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนในชีวิตเลย ชื่อที่น้องพูดถึงน้องมักจะพูดถึงพี่บอล บอลเนี่ยบอลไหนก็ไม่รู้นะคุณผู้ฟังพูดบ่อยมาก ลูกชายคุณชาญเขาจะบอกว่าพี่บอลชอบมาชวนเล่นด้วยตอนกลางคืนหรือบางทีก็จะเล่าให้คุณชาญกับแฟนฟังว่าพี่บอลทำอะไรชวนเล่นอะไรพูดถึงอยู่บ่อยครั้งจนคุณชาญเองเริ่มที่จะสงสัย แต่ในใจเขาก็คิดนะครับว่าน้องนี่ยังเด็กมากน่าจะมีเพื่อนในจินตนาการมันก็คงเป็นเรื่องปกติ เคยไปปรึกษาหมอแล้วนะครับหมอบอกว่าเป็นเรื่องปกติของเด็ก แต่หลังจากนั้นมันก็ดันมีเรื่องราวแปลกๆตามมา อย่างคุณชาญกับแฟนเนี่ยมักจะได้กลิ่นเหม็นไหม้จางๆอยู่ในบ้านบ่อยๆมันเป็นกลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นไหม้นะครับไม่รู้มาจากไหนนะ เพราะว่าหลังจากได้กลิ่นทั้งสองคนก็เดินเช็ครอบบ้านแล้วพยายามคิดว่ามีใครลืมปิดแก๊สปิดอะไรพวกนี้หรือเปล่าแต่มันก็ไม่มีรอยรั่วไม่มีที่มาของกลิ่นเลยคือมันหาสาเหตุในบ้านไม่เจอ อีกอย่างหนึ่งก็คือแฟนคุณชาญเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่บ้านตอนกลางวันเขาบอกว่ามักจะได้ยินเสียงไอไอแบบเหมือนคนสำลักอะไรประมาณนั้น ดังมาจากห้องนอนด้านบนบ่อยๆ และทุกครั้งที่ได้ยินไอ้บ้านชั้นบนมันจะไม่มีคนอยู่เพราะว่าลูกชายก็จะเล่นอยู่ที่บ้านชั้นล่างในส่วนที่เธอกำลังทำงาน และจนท้ายที่สุดไอ้เริ่มหนักขึ้นที่มันเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากลูกชายคุณชาญเนี่ยแหละ คือลูกชายคุณชาญอายุประมาณห้าขวบใช่ไหมครับน้องก็จะชอบวาดรูปเล่นอะไรก็ไม่รู้ตามประสาเด็กนั่นแหละ มีอยู่วันหนึ่งคุณชาญเดินไปหยิบสมุดวาดรูปของลูกมาดูเล่นๆแล้วก็เจอรูปหนึ่งที่สะดุดตามากๆในรูปเนี่ยมันคือรูปร่างเหมือนคนเลยเป็นการวาดรูปที่คล้ายกับการวาดรูปคนแต่คนในรูปเป็นสีดำหมดเลยเหมือนกับน้องเอาสีดำมาระบายเป็นรูปคนอะไรทำนองนั้นแล้วก็ไม่ได้คนคนเดียวด้วยหลายคน และคนในรูปก็ไม่มีหน้าไม่มีตาไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนอกจากรูปร่างที่ดูคล้ายคนยืนเรียงกันแล้วก็สีดำสนิท คุณชาญถามน้องไปในตอนนั้นนะว่าหนูวาดรูปใคร แต่น้องก็ตอบมาแบบใสๆใสซื่อไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว น้องเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นอยู่ในบ้านนั่นแหละ เห็นพวกพี่ๆเขาเดินอยู่ในบ้านแล้วก็เดินไปเดินมาเดินอยู่หลายวันแล้ว บอกตรงๆนะครับคุณชาญที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็เงียบไปเลยในหัวมันเหมือนจะโล่งขึ้นมาทันที ก่อนที่เขาจะหันหน้าไปมองแฟนในตอนนั้นทั้งคู่เขาเอะใจแล้วก็เริ่มรู้ตัวแล้วครับว่าเรื่องนี้มันต้องมีที่มาที่ไปจากอะไรสักอย่าง ไม่งั้นเนี่ยลูกชายของทั้งคู่จะมาวาดรูปอะไรแปลกๆแบบนี้ได้ยังไง แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรชัดเจนที่จะสามารถฟันธงได้นะครับว่ามันเป็นเรื่องแปลกแต่จริงหรือว่าเป็นเรื่องที่ทั้งสองคนเขาคิดกันไปเอง หลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปการที่คุณชาญกับแฟนย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้มันก็เข้าเดือนที่สองเกือบจะเดือนที่สาม เรื่องราวทุกอย่างในบ้านเนี่ยมันเริ่มหนักขึ้นครับ เพราะว่ามันมีอยู่คืนนึงคุณชาญเขาจำได้แม่นเลยตัวเขาเองตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะว่าเขาได้กลิ่นไหม้ลอยมาอีกแล้ว และครั้งนี้เนี่ยกลิ่นไหม้มันชัดกว่าทุกครั้ง แน่นอนครับพอได้กลิ่นแปลกๆแบบนี้เขาก็รีบลุกขึ้นจากเตียง แล้วไอ้สิ่งที่เห็นก็คือแฟนของคุณชาญกำลังนั่งอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าแล้วก็กำลังจุดไฟเผาเสื้อในตู้อยู่ ไฟเนี่ยมันลามไปบางส่วนแล้วด้วยนะ และที่สำคัญเลยก็คือในมือของแฟนคุณชาญก็ยังคงถือเสื้อที่ไฟกำลังลุกไหม้อยู่ แล้วเปลวไฟเนี่ยมันก็ลามไปโดนมือนิดหน่อยแล้วด้วย ไอ้สิ่งที่คุณชาญเห็นมันคือสิ่งที่น่าตกใจที่สุดในชีวิตก่อนที่เขาจะรีบวิ่งเข้าไปดึงเสื้อออกจากมือแฟนแล้วก็ตะโกนเรียกสติเธอแต่ว่าแฟนของคุณชาญเนี่ยดันไม่ตอบเธอเงียบแล้วก็ไม่พูดไม่จาเลยสักคำ สีหน้าของเธอดูนิ่งเฉยเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นดวงตาทั้งคู่ลอยขึ้นด้านบนเหมือนกับคนไม่มีสติ และเธอก็ไม่มีท่าทีด้วยว่าจะเจ็บแสบหรือเจ็บปวดในส่วนที่โดนไฟลวก ก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นแฟนคุณชาญเธอจะล้มตัวนอนลงเฉยๆเหมือนกับว่าไม่อยากคุยด้วยอะไรทั้งนั้น ซึ่งในตอนนั้นคุณชาญเองเขาก็ไม่ยอมหรอกนะครับ เขาพยายามเขย่าตัวแฟนปลุกให้แฟนตื่น อยากให้ลุกขึ้นมาคุยกันหน่อยว่าทำแบบนั้นไปทำไม แต่ว่าไม่ว่าคุณชาญจะเรียกยังไงเธอก็ไม่ตอบเหมือนกับเธอตั้งใจหลับไปซะเฉยๆ จนกระทั่งตัวคุณชาญเองต้องหยิบอุปกรณ์ทำแผลมาทำแผลที่มือให้ แล้วก็ปล่อยเธอหลับไปทั้งอย่างนั้น คือหลับจริงๆนะครับคุณผู้ฟัง แต่เรียกไม่ตื่นด้วย ไม่ได้เหมือนคนหมดสตินะ ยังหายใจตามปกติ เหมือนกับคนละเมอตื่นขึ้นมาทำมากกว่า โดยที่ในเช้าวันรุ่งขึ้น คุณชาญก็เล่าเรื่องเมื่อคืนให้แฟนฟัง ซึ่งแฟนเขาก็ตกใจใหญ่เลย เพราะว่าเธอบอกว่าเธอไม่รู้ตัวว่าเธอทำอะไรลงไป โดยที่หลังจากคืนวันนั้น คุณชาญเองก็นอนไม่เคยจะหลับสนิทอีกเลยแม้แต่ครั้งเดียว คือใจเขาไม่สงบ เพราะว่าเขายิ่งคิดถึงหน้าลูก เขายิ่งรู้สึกไม่ไว้วางใจ กลัวว่ามันจะเกิดอะไรแปลกๆขึ้นอีก และจนท้ายที่สุด คุณชาญเองเขาก็ตัดสินใจเอากล้องวงจรปิดมาติดเอาไว้ในบ้าน จะได้ดูครับว่าในช่วงกลางวันมันเกิดอะไรขึ้นในบ้านบ้าง เพราะว่าแฟนคุณชาญเองก็อยู่บ้านกับลูกเพียงแค่สองคน แล้วในช่วงนั้นเนี่ยตัวเขาเองก็เริ่มไม่ไว้วางใจแฟนเท่าไหร่แล้ว จากเหตุการณ์ที่เธอเผาเสื้อตัวเองเนี่ย คุณชาญเองก็ยิ่งไม่ไว้ใจใหญ่ แล้วคุณผู้ฟังครับ หลังจากนั้นไม่กี่อาทิตย์มันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ ในวันนั้นมันเป็นเวลาบ่ายโมงนิดๆ ในขณะที่คุณชาญเองเขากำลังทำงานอยู่ที่ออฟฟิศ กำลังนั่งพักกินกาแฟเลย เขานึกยังไงไม่รู้นะ จู่ๆเปิดกล้องวงจรปิดจากบ้านขึ้นมาดู ในตอนแรกเนี่ยเขาก็เห็นว่าแฟนตัวเองกำลังนั่งอยู่กับลูกที่ชั้นหนึ่ง แล้วลูกตัวเองก็กำลังเล่นของเล่นไปมาเหมือนทุกๆวัน ส่วนแฟนคุณชาญก็เดินไปเดินมา ในจังหวะที่เธอเดินไปเดินมาเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่ไอสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยสิ มันน่าคิด เพราะว่าแฟนคุณชาญเธอเริ่มเอาเสื้อผ้า เอาเศษผ้าคีริ้ว เอาเศษผ้ามาโยนกระจายทั่วบ้าน ในทีแรกที่เห็นคุณชาญก็คิดนะ ว่าแฟนตัวเองเขาน่าจะจัดของหรือไม่ก็น่าจะกำลังทำความสะอาดหรือเปล่า แต่เปล่าเลย เพราะว่าไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น แฟนคุณชาญเขาดันเอาไฟแช็กขึ้นมาจุด แล้วก็ค่อยๆเผาเสื้อผ้าทีละตัว คือเผาที่กลางบ้านตอนอยู่กลางบ้านเลย โดยที่ลูกชายของคุณชาญก็กำลังนั่งเล่นอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ซึ่งในตอนที่เห็นแบบนั้นตัวคุณชาญเองเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเลย ตกใจจนมือไม้สั่นไปหมด เขารีบโทรหาแฟนนะครับ แต่ว่าเธอไม่รับสาย ก่อนที่คุณชาญจะตัดสินใจโทรหาเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงที่เคยฝากเบอร์เอาไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็เคยไหว้วานกันเอาไว้ ว่าเผื่อให้เข้าไปดูแฟนให้หน่อย เพราะว่าพักนี้แฟนป่วย คือดีลกันเอาไว้ก่อนหน้าแล้วครับ คุณชาญเขาวานเพื่อนบ้านไปว่าให้เข้าไปดูในบ้านให้หน่อย พูดแค่นั้นนั่นแหละ แล้วก็วางสาย ก่อนที่เขาจะกดโทรศัพท์โทรหาตำรวจต่อแบบไม่ลังเล ไอตอนที่เปิดสปีกโฟนคุยกับตำรวจแล้วก็แจ้งรายละเอียด ตัวเขาเองก็ยังคงเปิดกล้องวงจรปิดแล้วก็ดูไปด้วย ซึ่งไอ้จังหวะนั้นแหละ เขาดันเห็นว่าในกล้องวงจรปิดตอนนี้ ผู้หญิงที่อยู่ในกล้องมันไม่ใช่แฟนเขาเอง ในกล้องมันจับได้ว่าในบ้านมันมีผู้หญิงอีกคนนึง เป็นผู้หญิงที่คุณชาญไม่รู้จักมาก่อน ดูจากสายตานะครับ ก็น่าจะอายุราวๆคุณชาญเนี่ยแหละ สี่สิบ กว่าๆ เธอผมหยักศกแล้วก็ยาวจนถึงกลางหลัง เธอใส่ชุดพื้นเมืองคล้ายกับชุดแบบทางเหนือ และเธอเองก็กำลังจุดไฟเผาเสื้อผ้าตำแหน่งเดียวกันกับที่คุณชาญเห็นแฟนตัวเองเผาก่อนหน้านี้ ไอตอนที่เห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจจนเผลอทำโทรศัพท์หล่นโต๊ะ พอตั้งสติได้ก็รีบหยิบขึ้นมาดูอีกทีนึง เพียงแต่ว่าไอ้ภาพของผู้หญิงคนก่อนหน้านี้เธอดันหายไปแล้ว พอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกทีนึง ภาพนั้นมันดันกลายเป็นภาพของแฟนคุณชาญเอง แล้วก็มีเพื่อนบ้านกำลังวิ่งเข้าไปช่วย ซึ่งสรุปแล้วก็คือในวันนั้นโชคดีนะครับที่เพื่อนบ้านเข้าไปทัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าช้ากว่านี้อีกนิดเดียว เขาไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งแฟนของคุณชาญตอนนั้นก็เหมือนว่าจะรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง สีหน้าท่าทางเหมือนกับว่าไม่ใช่คนปกติแล้ว และไม่นานนักอีกพักหนึ่งตำรวจก็มาถึงบ้านพอดี ซึ่งในตอนนั้นคุณชาญเองเขาก็ตัดสินใจทันที ว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยมันบ้ากันไปใหญ่แล้ว เขาทนไม่ไหวแล้ว แล้วก็จะปล่อยให้แฟนอยู่บ้านกับลูกสองคนไม่ได้จริงๆ และมันก็ตามพล็อตเดิมเลย เพราะว่าพอคุณชาญกลับไปถึงบ้าน แฟนคุณชาญก็ไม่รู้เรื่องเลยครับ เหมือนกับเธอไม่รู้ตัวว่าเธอทำอะไรลงไป ดีนะที่แจ้งตำรวจไปแล้วก็ตำรวจให้เคลียร์กันเองไม่เอาเรื่อง เพราะว่าไอ้การเผาบ้านเผาอะไรแบบนี้ครับ มันเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างจะรุนแรงในประเทศเรา ถ้าเกิดว่าเอาเรื่องกันขึ้นมาจริงๆ แฟนคุณชาญถึงขั้นติดคุกเลยนะครับคุณผู้ฟัง โดยที่หลังจากนั้นคุณชาญเองเขาก็รีบจัดการ พาแฟนกับลูกย้ายไปอยู่กับน้องสาวก่อน เพราะว่าบ้านน้องสาวคุณชาญมีคนอยู่หลายคนครับ อย่างน้อยเลยก็น่าจะช่วยดูแลกันได้สักพักหนึ่ง ทำให้ตัวเขาเองได้อุ่นใจขึ้นมาหน่อย จะได้ไม่ต้องมานั่งเปิดกล้องวงจรปิดดูทุกชั่วโมง แล้วมันก็น่าแปลกนะครับ เพราะว่าพอแฟนกับลูกไปอยู่ที่บ้านน้องสาว แฟนคุณชาญดันไม่มีอาการอะไรเลย กลับมาปกติเหมือนคนเดิมทุกอย่าง พูดได้หัวเราะกับลูกได้ ไม่มีเรื่องการจุดไฟ ไม่มีเรื่องการเดินละเมออะไรทั้งนั้น และเพราะเป็นแบบนี้เนี่ยแหละ คุณชาญเองเขาก็เลยเริ่มคิดว่าหรือว่าตัวเขาเองคิดมากไปหรือเปล่า หรือว่าไอ้บ้านหลังนี้มันมีอะไรอยู่จริงๆ โดยที่หลังจากนั้นไม่นาน ไอ้ไม่นานเนี่ยก็เป็นสัปดาห์อยู่นะครับ พอคุณชาญเขาเห็นว่าอาการของแฟนกลับมาเป็นปกติแล้ว เขาก็เลยพาแฟนกับลูกกลับมาอยู่บ้านหลังเดิม เพื่อจะได้ไม่เป็นการรบกวนน้องสาวต่อไป ซึ่งหลังจากที่กลับมาอยู่บ้านหลังเดิมมันก็มีอยู่คืนหนึ่ง ในคืนวันนั้นเนี่ยคุณชาญเขานอนหลับไปตามปกติหลับด้วยความสบายใจเลยเพราะว่าเขาคิดว่าเรื่องราวทุกอย่างมันน่าจะจบลงไปแล้ว แต่เขาดันตื่นขึ้นมากลางดึกครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันเขารู้สึกเหมือนกับว่าในบ้านมันมีอะไรผิดปกติบางอย่าง พอเขาลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่าตอนนี้แฟนไม่ได้นอนอยู่ข้างๆ เขาคิดในแง่ดีก่อนนะตอนแรกว่าแฟนน่าจะไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า เขาก็เลยลุกขึ้นไปดูปรากฏว่าในห้องน้ำมันก็ว่างเปล่าอีกไม่มีใครอยู่ และเพราะแบบนี้นั่นแหละตอนนี้เริ่มไม่สบายใจแล้วก่อนที่คุณชาญจะเดินตรงไปยังห้องนอนของลูกชาย โดยที่ในห้องน้องก็ยังคงนอนอยู่ในห้องตัวเองนะครับนอนอยู่จริงๆหลับปุ๋ยเลยแต่ว่าแฟนคุณชาญไม่ได้อยู่ในนั้น ตอนนั้นเขาเริ่มใจไม่ดีแล้วครับก่อนที่จะเดินลงไปดูที่ด้านล่างแต่ทันทีที่ขาก้าวเท้าลงไปที่ชั้นล่างคุณชาญดันสังเกตเห็นว่าที่พื้นตั้งแต่หน้าห้องนอนลงไปจนถึงหัวบันไดมันมีเป็นรอยเท้าเป็นรอยเปื้อนๆสีดำเหมือนกับคราบโคลนหรือว่าเป็นเขม่าวควันอะไรทำนองนั้นแล้วก็เหมือนว่ามีใครเดินเท้าเปล่าลงไปจากห้องนอนด้วย พอเห็นรอยแบบนั้นเขาก็เลยรีบวิ่งตามรอยเท้าลงไปดูทันที พอมาถึงชั้นล่างปุ๊บตัวเขาก็เห็นว่าแฟนตัวเองกำลังยืนอยู่ตรงปลายบันไดพอดี คุณชาญเขาก็เลยถามแฟนไปว่าลงมาทำอะไรตรงนี้แล้วทำไมถึงทำพื้นเลอะ ก่อนที่แฟนคุณชาญเธอจะหันกลับมามองแบบช้าๆ แล้วก็มองกลับมาด้วยสีหน้าตกใจมากๆตกใจแบบหน้าซีดตัวสั่น และเธอก็ยกมือทั้งสองข้างขึ้นมากุมปิดปากเหมือนกับพยายามกลั้นเสียงไม่ให้เสียงหลุดออกไป แฟนเขาไม่ได้พูดอะไรออกมานะครับแต่ยกมือชี้ไปที่ด้านหน้า ซึ่งตัวคุณชาญเองก็มองตามนิ้วชี้ของเธอไปและภาพที่เห็นก็คือในบ้านตอนนี้มันมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่กลางบ้านเลย ลักษณะทุกอย่างของผู้หญิงคนนั้นเธอเป็นคนเดียวกันกับผู้หญิงที่ผมหยิกในกล้องวงจรปิดเมื่อครั้งก่อนที่คุณชาญเห็น เธอใส่ชุดคล้ายกับคนภาคเหนือ แล้วก็ยืนอยู่กลางบ้านยืนเหยียดเหยียดแบบเท้าไม่ได้แตะพื้น คุณชาญที่เห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจกำลังจะอ้าปากแล้วก็พูดอะไรสักอย่าง แต่แล้วจู่ๆแฟนคุณชาญเนี่ยเขาก็เหมือนกับโดนแรงกระชากจากด้านหลังจนหงายหลังล้มไปนอนกับพื้นเสียงดังแบบไม่ทันตั้งตัว ในตอนนั้นตัวเขาเองตกใจมากนะครับรีบวิ่งลงไปหาเธอทันทีแต่พอหันหน้ามองไปรอบๆผู้หญิงผมหยิกที่กลางบ้านคนนั้นเธอก็หายไปแล้ว ซึ่งในวินาทีนั้นคุณชาญเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วครับเขารีบพุ่งตรงไปประคองแฟนขึ้นมาแล้วก็ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรเลยตัวเขาก็ได้ยินเสียงประตูห้องนอนชั้นบนเปิดออกก่อนที่จะหันขวากลับไปดูแล้วก็เห็นลูกชายตัวเองออกมายืนตรงหน้าบันได พอเห็นแบบนั้นตัวเขาก็เลยรีบบอกลูกไปว่าเข้าไปในห้องไม่ต้องออกมา แต่น้องนั้นพูดสวนกลับมาว่าผมทำแบบนั้นได้เหรอ ซึ่งทันทีที่คุณชาญได้ยินคำตอบจากเพื่อนแบบนั้นเขาก็งงอะสิ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าลูกชายเขาหมายถึงอะไรกันแน่ ก่อนที่คุณชาญจะถามย้ำออกไปว่ามันคืออะไร แต่ก็ยังไม่ทันจะได้พูดจบประโยคเลย น้องเนี่ยก็ดันยิ้มขึ้นมาเหมือนเด็กกำลังเล่นซน เหมือนกับน้องได้ยินใครพูดอยู่ข้างๆสักอย่าง และไม่นานหลังจากนั้นเพียงเสี้ยววินาที ลูกชายของคุณชาญเขาก็เดินถอยหลังไป สองสาม ก้าว แล้วก็วิ่งพุ่งตัวไปที่ด้านหน้า ก่อนที่น้องจะกระโดดลงมาจากบันไดชั้นบนสุด คุณชาญที่เห็นภาพนี้ต่อหน้าเขาก็หัวใจแทบวายเลย เขารีบร้องตะโกนแล้วก็พุ่งตรงเข้าไปรับลูกแบบไม่ได้คิดอะไร แต่ไม่ทันครับ เพราะว่าน้องเขาตกลงมากระแทกกับบันไดช่วงกลางอย่างแรง ก่อนที่น้องจะร้องเสียงดังลั่นบ้าน ตรงนี้ผมไม่ขอขยี้ดีเทลแล้วกันนะ เพราะว่าท้ายที่สุดขาของน้องเนี่ยต้องเข้าเฝือกครับคุณผู้ฟัง แล้วก็ทั้งสองคนทั้งพ่อทั้งแม่ก็ต้องช่วยกันอุ้มลูกไปที่โรงพยาบาลทันที หมอเขาบอกนะครับว่าต้องเข้าเฝือกยาวเลย แล้วก็ต้องนอนรอดูอาการอีกหลายวันด้วย เพราะว่านอกจากขาแล้วหัวน้องยังโน หมอกลัวว่าหัวน้องจะได้รับการกระทบกระเทือน กลัวจะมีเลือดคั่งอะไรแบบนั้นครับ ก็เลยให้ดูอาการในห้อง ไอ ซี ยู ไปก่อน ซึ่งจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ คุณชาญกับแฟนก็รู้สึกไม่ดีมากๆ ทั้งคู่เขารู้แล้วครับว่าเรื่องราวทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกแล้ว เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกอย่าง มันจะเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่คนในครอบครัวอยู่ในบ้านหลังนี้ และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละ คุณชาญกับแฟนก็เลยกลับมาเก็บของเท่าที่จำเป็น แล้วก็พาแฟนกับลูกย้ายไปอยู่บ้านน้องสาวก่อน คิดว่าจะขอพักก่อนครับ ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ ขอให้ลูกปลอดภัยเอาไว้ก่อน แต่แล้วหลังจากนั้น พอน้องอาการดีขึ้น พอเริ่มพูดได้ ไม่ร้องไม่เจ็บเหมือนวันแรกๆ คุณชาญก็เลยลองถามลูกไป ว่าทำไมวันนั้นหนูถึงกระโดดลงมาแบบนี้ ก่อนที่น้องจะตอบกลับมาแบบใสซื่อเหมือนเดิมตามภาษาเด็กห้าขวบ ลูกชายเขาบอกว่าพี่บอลบอกให้กระโดด ซึ่งหลังจากนั้นคุณชาญเขาเริ่มนึกออกแล้วครับว่าไอ้พี่บอลที่ลูกชายเขาชอบเรียกบ่อยๆเนี่ยมันคือผีนี่เอง ตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดว่าอะไรหรอกนะครับแต่พอมาเกิดเรื่องนี้ขึ้นจริงๆเขาก็เลยรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันแน่นอนละมันต้องมีผีพี่บอลอยู่แน่ๆ แต่ว่ามันก็แปลกนะครับเพราะว่าผีพี่บอลคำว่าพี่บอลมันก็น่าจะเป็นผู้ชายสิแต่ว่าไอ้ผู้หญิงผมหยักศกในชุดพื้นเมืองทางเหนือที่เขาเห็นเธอเป็นผู้หญิงวัยกลางคนเป็นผู้หญิงที่น่าจะอายุราวๆสี่สิบกว่าๆแล้ว เรื่องราวนี้มันค่อนข้างจะย้อนแย้งสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่แฟนเขาเป็นสิ่งที่ลูกชายเขาเจอมันคนละขั้วคนละทิศคนละทางคนละซ้ายคนละขวาหมดเลย ในตอนนั้นคุณชาญเขาโกรธมากนะครับเพราะว่าเขาไม่คิดเลยว่าเรื่องมันจะบานปลายไปถึงขนาดนี้ เขาตัดสินใจโทรหาคุณยศเพื่อนรักทันที เพราะว่าคุณยศเป็นคนที่แนะนำให้คุณชาญซื้อบ้านหลังนี้ เขาเลยอยากหาคำตอบว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้กันแน่ แต่ก็ตามสเต็ปเพราะว่าไม่ว่าคุณชาญจะโทรไปหาคุณยศยังไงปรากฏว่าเบอร์คุณยศติดต่อไม่ได้ทั้งโทรศัพท์ทั้งไลน์ก็ไม่ตอบ Facebook อะไรก็แล้วแต่ปิดหมดโซเชียลมีเดียปิดหมดเลยเหมือนกับว่าคนคนนี้ไม่เคยมีอยู่จริงก่อนหน้านี้ คุณชาญในตอนนั้นที่ติดต่อเพื่อนไม่ได้เขาก็รู้สึกแปลกใจมากกระทั่งเขาได้มารู้ทีหลังครับว่าคุณยศถูกจับในข้อหาฉ้อโกง แล้วไอ้ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ฮ่องกงเรียบร้อยแล้วอยู่ในเรือนจำ และพอรู้แบบนั้นคุณชาญเองเขาก็ไม่รอช้ารีบพยายามทำเรื่องเข้าขอเยี่ยมคุณยศที่เรือนจำเพราะว่าเขาเองอยากได้คำตอบให้กระจ่าง โดยที่ระหว่างนั้นเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้เลยนะเขาย้ายครอบครัวไปอยู่ที่บ้านน้องสาว และจนท้ายที่สุดพอได้เยี่ยมคุณยศหลังจากนั้นหลายเดือนคุณชาญเขาก็มารู้ครับว่าบ้านหลังนี้เคยมีอุบัติเหตุไฟไหม้มาก่อนแล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วย แต่ไม่ได้เสียที่บ้านนะคนที่เสียชีวิตในบ้านหลังนี้ไปเสียที่โรงพยาบาลกันหมดครับ แต่แต่ละคนก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวทั้งนั้น คุณยศเขาเห็นว่าตอนที่เขาซื้อบ้านหลังนี้มาบ้านหลังนี้มันไม่มีอะไรแล้วเขาก็เลยซื้อบ้านมารีโนเวทแล้วก็ขายต่อ ซึ่งหลังจากที่คุณชาญได้รู้เรื่องนี้เขาก็โกรธเพื่อนตัวเองมากๆโกรธที่ทำไมคุณยศไม่ยอมบอกเรื่องนี้ตั้งแต่แรก และพอเขาได้ฟังแบบนี้เขาก็ไปต่อไม่ถูกเลยเขากับแฟนจำใจจะต้องย้ายของออกจากบ้านหลังนี้แล้วก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่ทนอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ฟังเพราะว่าเขากลัวลูกชายคนเดียวของเขาจะเป็นอะไรไป และในตอนนั้นแฟนคุณชาญเขาก็จิตตกมากๆวันๆเอาแต่ร้องไห้แล้วก็ทำงานไม่ได้เลย แล้วก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่ย้ายออกจากบ้านหลังนี้แล้วก็ติดประกาศขายที่หน้าบ้านไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนบ้านหลังนี้มันก็ขายไม่ออกขายไม่ได้สักทีแม้จะลดแลกแจกแถมอะไรก็แล้วแต่ขายไม่ออกจริงๆครับคุณผู้ฟัง จนมีครั้งหนึ่งเหมือนจะขายได้เหมือนกันนะไอ้คนที่มาดูเนี่ยเขามาตกลงซื้อแล้วแต่พอวันรุ่งขึ้นเขากลับปฏิเสธเฉยเลยพอถามหาเหตุผลคนที่เขาจะซื้อเขาก็บอกเพียงแค่ว่าเขาเปลี่ยนใจแล้วแล้วก็ไปดูบ้านหลังอื่นเขาไม่อยากได้บ้านหลังนี้แล้ว เขาให้เหตุผลเพียงเท่านี้ครับ และเพราะแบบนี้ไอ้บ้านหลังนี้ของคุณชาญก็เลยอยู่ที่เดิมขายไม่ออกไม่มีใครเอา จนกระทั่งวันหนึ่งเวลาเนี่ยมันผ่านไปเป็นปีเหมือนกันนะคุณชาญเขาจำเป็นจะต้องกลับไปที่บ้านหลังนี้เพื่อติดประกาศใหม่เพราะว่าประกาศเดิมมันน่าจะชำรุดหรือว่าอะไรสักอย่างมีคนโทรไปแจ้งเขา โดยหลังจากที่เขาปิดประกาศหน้าบ้านเรียบร้อย ในขณะที่เขากำลังจะกลับบ้านเขาก็เห็นคุณตาคนหนึ่งปั่นจักรยานเก่าๆผ่านหน้าบ้านมาแล้วก็จอดนิ่งๆมองเข้ามาในบ้าน สลับกับมองหน้าคุณชาญ ในตอนนั้นคุณชาญเขาก็เลยคิดนะครับว่าตาแกน่าจะมาทักทายอะไรสักอย่างหรือเปล่า ก่อนที่เขาจะยิ้มให้แล้วก็เริ่มต้นทักทายตาแกไป แต่ไอ้คำแรกที่ตาแกพูดกลับมาเนี่ยสิตาแกดันถามคุณชาญถามหาคนชื่อยศ ในตอนนั้นคุณชาญเองเขาก็งงนะครับว่าทำไมตาแกถึงรู้จักคุณยศทั้งๆที่คุณยศเป็นเพียงแค่คนรีโนเวทบ้านขายเท่านั้น และหลังจากที่คุณชาญได้คุยกับตาคนนี้ ตัวเขาเองก็ได้รู้เรื่องราวที่มันน่าตกใจยิ่งกว่าเดิมอีก ตรงนี้ผมสรุปรวบให้ฟังเลยนะครับคุณผู้ฟัง คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณยศเพื่อนคุณชาญเคยมาเช่าบ้านหลังนี้อยู่กับแฟนแล้วก็ลูกตัวเอง ตาเขาเล่าให้ฟังว่าทั้งคู่มักจะทะเลาะกันบ่อยๆ และบ่อยครั้งคุณยศก็จะลงไม้ลงมือกับแฟนตัวเอง จนชาวบ้านทุกคนในซอยเขารู้กันหมดแล้วครับ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งหรอก เพราะว่าเวลาที่ทั้งคู่ดีกันก็มักจะดีกันจนใจหาย แต่พอทะเลาะกันทีไรก็มักจะทะเลาะกันหนักมาก จนท้ายที่สุดพอทะเลาะกันครั้งใหญ่ ภรรยาคุณยศเนี่ยเขาคิดยังไงก็ไม่รู้ ตัดสินใจเผาบ้านประชดเฉยเลย ทำให้ตัวเธอเองกับลูกชายบาดเจ็บหนัก ก่อนที่จะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล แล้วก็ใช่ครับไม่ต้องเดา แฟนคุณยศเป็นคนเหนือ ส่วนลูกชายคุณยศคือเด็กที่ชื่อบอล และด้วยความที่แต่ก่อนบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านเช่าใช่ไหม ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของคุณยศเอง เจ้าของบ้านที่โดนเผาบ้านแบบนี้เขาก็โกรธมาก เขาจะเอาคุณยศเข้าคุกให้ได้ แล้วก็บอกจะยื่นฟ้องคุณยศด้วย ให้คุณยศไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดทั้งๆที่ยังมีลมหายใจอยู่แบบนี้เนี่ยแหละ แต่กลับกันคุณยศเขาดันเป็นคนที่มีศิลปะการต่อรองที่ค่อนข้างจะดีมากครับ เป็นคนพูดเก่งแล้วก็น่าเชื่อถือ และด้วยลักษณะนิสัยการพูดที่มันน่าเชื่อถือของเขานี้เนี่ยแหละ มันก็เลยเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คุณชาญกับแฟนตกหลุมเชื่อ ปลงใจเชื่อเรื่องของการพรีเซนต์บ้านหลังนี้ แล้วก็ซื้อบ้านหลังนี้ต่อจากคุณยศ คุณยศเขาคุยกับเจ้าของบ้านคนเก่า ว่าเดี๋ยวเขารับปากว่าเขาจะรีโนเวทบ้านให้ แล้วก็ขายบ้านต่อให้เพื่อแลกกับการที่เจ้าของบ้านเก่าไม่เอาเขาเข้าคุก แล้วก็ไม่ฟ้องเขา ซึ่งคุณยศเองเขาก็ทำตามสัญญาได้สำเร็จนะ เขารีโนเวทบ้านที่ไฟไหม้ทั้งหลังสำเร็จ แล้วก็หาคนมาซื้อบ้านต่อได้จริงๆ ซึ่งคนคนนั้นนั่นก็คือคุณชาญเพื่อนคุณยศเนี่ยแหละ เพียงแต่หลังจากที่คุณยศขายบ้านให้คุณชาญได้ไม่นาน คุณยศกลับถูกตำรวจจับในคดีฉ้อโกงบริษัทเก่าที่เขาเคยทำงานอยู่ คุณชาญก็เลยติดต่อคุณยศไม่ได้ครับ แล้วก็เป็นเหตุผลที่ตัวเขาเองต้องตามไปเยี่ยมในคุกนั่นแหละ และคุณยศก็ดันบอกความจริงด้วยนะ แต่บอกไม่หมดว่าคนที่เสียในบ้านเนี่ยมันเป็นลูกกับเมียเขาเอง โดยหลังจากที่คุณชาญเขาได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้จากตาแก ตัวเขาเองก็ไปต่อไม่ถูกเลย เขาไม่คิดมาก่อนเลยนะครับว่าเรื่องราวมันจะมีความซับซ้อนมากมายขนาดนี้ และทุกวันนี้นะ ณ ปัจจุบันหลังสงกรานต์นี้ครับ บ้านหลังนี้ก็ยังอยู่คุณผู้ฟังขายไม่ได้ แม้จะลองติดต่อกับนายหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีใครสามารถช่วยได้เลย และคุณชาญเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันจะขายได้เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะขายออกสักที และตอนซื้อบ้านหลังนี้ก็ดันซื้อเงินสดอีกต่างหาก ซึ่งจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ที่คุณยศเจอ มันก็เป็นทั้งเหตุการณ์สำคัญ แล้วก็เป็นทั้งรอยแผลสำคัญในชีวิต ทำให้ตัวเขาเองไม่กล้าเชื่อใจใครอีกเลย เรื่องราวนี้ของคุณชาญครับคุณผู้ฟัง จริงๆเนี่ยคุณชาญเขาเรียกคุณยศว่าเพื่อนนะ แต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่าคนคนนี้ไม่น่าจะเป็นเพื่อนกันได้แล้วครับ เขาทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของตัวเอง แม้คนที่เสียชีวิตในบ้านหลังนั้นจะเป็นครอบครัวของตัวเองด้วยนะ อันนี้คือพูดตรงๆนะครับคุณผู้ฟัง อันนี้เห็นแก่ตัวมากๆเลย ยิ่งมาหลอกให้เพื่อนตัวเองซื้อบ้านหลังนี้ด้วย แต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้หลอกนะ เขาแค่บอกไม่หมดเท่านั้น และตอนที่คุณชาญไปเยี่ยมในเรือนจำแล้วก็ถามหาความจริง นี่ก็บอกไม่หมดเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าคนที่เสียในบ้านคือลูกเมียตัวเอง น่าเห็นใจจริงๆครับ เห็นใจคุณชาญแล้วก็เห็นใจลูกเมียของคุณยศด้วย แต่ตัวคุณยศเองก็ ก็แล้วแต่ฮะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ ตัวคุณเองคิดว่าวิญญาณที่อยู่ในบ้าน วิญญาณของลูกเมียคุณยศเนี่ย เขายังต้องอยู่ตรงนั้นอีกนานแค่ไหน และเขาทำแบบนั้นกับครอบครัวคุณชาญไปทำไม คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ หนึ่งร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ